สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ อันนี้เป็นผ้าปาเต๊ะนำเข้าจากมาเลเซียนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ โปรพิเศษสิ้นปีนะคะ 5 ผืน 500 บาทนะคะ จากราคาปกติผืนละ 120 บาทนะคะ วันนี้เราทำโปรนะคะ 5 ผืน 500 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ 0826451301 นะคะ มีสีให้เลือกมากมายนะคะ ตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นผ้าถุงเย็บแล้วนะคะ เป็นผ้าเย็บแล้วนะคะ สีสวยนะคะ สีไม่ตกนะคะ โปรพิเศษนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ สิ้นปีนะคะ 5 ผืน 500 บาทนะคะ จากราคาปกติผืนละ 120 บาทนะคะ วันนี้เราทำโปรนะคะ มีสีให้เลือกมากมายนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ 5 ผืน 500 บาทนะคะ 0826451301 นะคะ ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ ส่วนมากผ้าพวกนี้เขาจะเอามาตัดเป็นกางเกงนอนหรือว่าชุดก็ได้นะคะ ใส่ เป็นผ้าเกรดธรรมดานะคะ 5 ผืน 500 บาทนะคะ นำเข้าจากประเทศมาเลเซียนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์ได้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ